มังกรพฤษภกรกฎพิจิกและตุลช่วงนี้มีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะอ่ะเห็นวอลเปเปอร์ด้านหลังพี่หมอก็คงรู้สึกถึงบุญบารมีกันเลยทีเดียวเพราะว่าไพ่ใบแรกที่ได้นะคะคือไพ่ The Hierophant ค่ะ The Hierophant เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระเป็นสัญลักษณ์ของอาจารย์เป็นสัญลักษณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะก็มีความเป็นไปได้นะคะคือกรุ๊ปแรกเนี่ยก็คือหนึ่งเลยมีเกณฑ์มากค่ะที่ถ้าใครเป็นสายมูอืมสายมูหรือไปเข้าวัดหรือไปปฏิบัติธรรมไปขอพรมามีเกณฑ์ที่จะสมหวังตามนั้นโดยเฉพาะการขอพรเรื่องเงิน เรื่องเงินมีเกณฑ์สมหวังไวมากๆเรื่องงานก็มีเกณฑ์สมหวังไวเช่นกันแต่จะช้ากว่าเงินนิดนึงแต่ก็สมหวังนะคะรอนิดนึงนะคะอ่ะกลุ่มที่สองนะคะมีเกณฑ์มากค่ะช่วงนี้นะ อาจจะมีดวงได้รับมรดกอืมอาจจะญาติผู้ใหญ่ให้ตังเปเงินหรืออาจจะให้โอกาสบางอย่างกับเรานะคะเป็นดวงเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ดังนั้นช่วงนี้ถ้าวันหยุดยาวหรือลาพักร้อนหรือจะลางานคือไม่รู้ว่าจะไปไหนแนะนำในช่วงนี้นะคะพยายามติดต่อกับญาติผู้ใหญ่เยอะๆเออกลับมุ่งกลับบ้านอะไรเงี้ยเผื่อมีเกณฑ์แบบว่าเขาเมตตาเอ็นดูแล้วเขาก็อาจจะประทานทรัพย์ประทานโชคมาให้เราเนาะอ่ะทีนี้กลุ่มที่สามนะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของความฝันแหละ มีเกณฑ์มากค่ะช่วงนี้ใครที่ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวไหมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะมีเกณฑ์ที่เขาจะให้โชคเช่นกันค่ะอ่ะก็ต้องบอกว่า Hierophant เนี่ยเป็นพลังงานของคลื่นบุญพลังงานศักดิ์สิทธิ์สุดๆดังนั้นนะคะสามกลุ่มนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคแค่จะเป็นโชคเสี่ยงโชคหรือโชคมรดกแค่นั้นเองก็ต้องไปรอลุ้นกันเนาะเอออ่ะใบถัดไปค่ะคือใบอัศวินเหรียญเห็นปะมันมาพร้อมกับเงินก็อย่างที่พี่หมอเล่าเมื่อกี้อะว่าแค่จะเป็นมรดกหรือจะเป็นโชคลาภแค่นั้นเอง แต่ต้องพูดนิดนึงนะว่าด้วยความมันมรดกมรใจเนี่ย เราก็ต้องเก็บรักษาไว้นิดนึงคือมันเป็นเคล็ดค่ะสำหรับดวงห้าราศีที่พูดถึงถ้าช่วงนี้ได้รับมรดกรับเงินรับอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รักษาไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ใช้ได้มากสุดคือการไปปิดหนี้แล้วเก็บรักษาไว้จะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนเงินบุญน่ะพอเงินบุญเราควรจะเก็บไว้กับตัวเพื่อสะสมพลังงานหรือว่าให้ความโชคดีเนี้ยมันอยู่กับเราไปก่อนยิ่งใช้หมดไวมันจะไปไวแต่ถ้าเก็บไว้นานเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเสี่ยงโชคได้เพิ่มเรื่อยๆดังนั้นนะคะถ้าได้มาตรงเนี้ย อย่าเพิ่งใช้เยอะเออใช้เท่าที่จำเป็นก่อนแล้วเก็บไว้เป็นเงินเย็นจะดีกว่านะอันนี้ที่อยากจะพูดนะคะไพ่ใบสุดท้ายค่ะคือสามไม้สามไม้เนี่ยจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มแรกที่เป็นเรื่องขอพรใช่ปะไม้คือพลังงานของการงานค่ะดังนั้นออกมาย้ำมากว่าใครที่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเรื่องของงานมีเกณฑ์มากค่ะที่จะได้งานเร็วๆนี้แหละ อืมแต่รอนิดนึงให้คนที่เขาขอเรื่องเงินเขาได้คิวไปก่อนแต่งานเราก็จะได้คิวเช่นกันค่ะแต่รอหน่อยนะเอ่อถ้าไวสุดเนี่ยอาจจะประมาณสามสัปดาห์ค่ะช้าสุดก็ประมาณสามเดือนประมาณนี้นะหลังจากที่ดูคลิปพี่หมอนะคะใครที่มูไว้เรื่องงานก็รอรับฟังข่าวดีกันเนาะนี่ก็คือราศีที่พูดถึงนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงิน เรียกว่ามันเด็ดมาก แต่ถ้าใครอยากจะมูเรามีดวงดีวอลเปเปอร์นะคะ เสริมดวงด้านการงานการเงิน ก็เข้ามาจับมาจองกันได้นะคะ การันตีว่าใช้แล้วดวงดีจริงๆนะ